รถฝาโก่งหรือเปล่าน้ำดันเปล่ามาทางนี้เลยฮะมาทางนี้ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาสอนวิธีดูรถฮะ ใครที่เล่นรถยนต์มือสองฮะที่ว่ารถราคาแบบ หลักหมื่นครับหรือว่ารถที่ว่าติดแก๊สมาวันนี้นะฮะผมจะมาสอนเทคนิคการดูรถฝาโก่งหรือเปล่าน้ำดันเปล่ามาทางนี้เลยฮะมาทางนี้เลยผมจะสอนให้ทุกคนได้ชมนะฮะว่าเราเลือกรถยังไงฮะเลือกซื้อยังไงถ้าเกิดว่าใครที่ว่า ขับรถไปแล้วความร้อนขึ้นนะฮะนี่มาดูนี่เลยครับ อันดับแรกเลยนะฮะอันดับแรกเวลาเราซื้อรถยนต์มือสองใช่ป่ะถ้าเกิดแบบซื้อรถแบบว่าสภาพแบบเนี้ยสภาพแบบว่าเนี่ยอย่างคันเนี้ยแต่ถ้าเกิดพูดถึงราคาของเขานะอยู่ประมาณหลักหมื่นครับไม่ถึงหลักแสนครับตัวนี้นะฮะ ดูสภาพก่อนฮะดูสภาพเลยนะฮะเวลาเราจะเลือกซื้อรถนะฮะคืออย่างตัวนี้นะฮะอย่างสภาพเนี่ยก็ถือว่าโอเคค่อนข้างจะใช้งานมาพอสมควรนะ คือผมซื้อรถคันนี้มาเพื่อที่ทำคอนเทนต์นี้โดยตรงเลยนะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าพูดถึงนะฮะซื้อรถยนต์มือสองนะครับ จะดูยังไงบางทีบางครั้งคนที่เล่นรถมือสองอ่ะ ซื้อไปเพราะว่าน้ำมันดันใช่ปะพอน้ำมันดันความร้อนมันขึ้นฮะความร้อนมันขึ้นมันเกิดจากอะไรนะครับมันเกิดจากบางทีบางครั้งเนี่ยพวกซีลวาล์วมันรั่วครับหรือว่าฝาโก่งฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตรวจสอบคันนี้ว่าคันนี้ เป็นยังไงบ้างคันนี้สภาพ คือผมบอกให้วิธีการเช็ครถนะฮะเดี๋ยวผมจะทดสอบคันนี้นะฮะ นี่วันนี้ผมเอาอันนี้มานะครับวิธีการตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องดูเลยครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน เนี่ยคันนี้นะครับรถหลักหมื่นนะครับถ้าเกิดว่ารถเล่นรถเก่าๆรถปีเก่าๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเช็คก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะฮะอันดับแรกเลยที่ฝาโก่งนะฮะเพราะอะไรเปิดฝาหม้อน้ำเลยนะครับนี่ เปิดฝาหม้อน้ำเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะถ้าเกิดว่ารถร้อนๆนะฮะเครื่องร้อนๆอย่าเพิ่งเปิดนะฮะเพราะว่ามันจะพุ่งนะฮะ นี่สังเกตเลยครับ สังเกตดูน้ำเลยครับ แล้วเราจะทิ้งเวลาไว้สักนิดหนึ่งนะฮะทิ้งเวลาไว้ประมาณสัก 10-20 นาทีพอเครื่องมันทำงานได้อุณหภูมิ มันก็จะตัวนี้จะสังเกตตรงนี้เลยนะครับ สังเกตน้ำนะฮะ แล้วเราก็สังเกตตรงนี้ พอดูความร้อนเสร็จดูหม้อน้ำเสร็จนี่ชักมานี่เลยครับ ชักน้ำมันเครื่องดูฮะว่าพ่นหรือเปล่าครับ นี่ เราดูฮะว่ามีไอพ่นหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่ามีไอพ่นแสดงว่าเครื่องมันโทรมครับบางครั้งเนี่ยเครื่องเนี่ย คือเวลาชักน้ำมันมาดูเนี่ยมันจะมีพวกเหมือนคล้ายๆนมข้นอ่ะนึกออกปะ คล้ายๆนมข้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าคล้ายๆนมข้นเนี่ยแสดงว่า น้ำนะฮะมันเข้าไปที่ระบบเครื่องนะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ รถนะฮะรถทุกคันนะถ้าเกิดว่าเราเปิดฝาทิ้งไว้อย่างนี้นะฮะ ต่อให้แบบว่า คือน้ำยังไงมันก็ดันออกหมดนะครับ เนี่ยเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับ นี่ถือว่าไม่มีฟองอากาศนะ แต่ถ้าเกิดมีฟองอากาศมันอาจจะเป็นที่ประเก็นรั่วนะครับประเก็นอาจจะรั่วนะครับ หรือว่า อาจจะไม่ใช่ฝาโก่งนะอาจจะต้องไปตั้งพวกตั้งวาล์วนะครับ ไปเปลี่ยนพวกซีลอะไรก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคนะ ดูไม่ยากครับดูไม่ยากถ้าเกิดว่าอยากจะทดสอบอีกทีนะฮะ ให้ใช้น้ำเปล่านะครับให้ใช้น้ำเปล่านะครับ พอสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งเราใช้น้ำเปล่าเลยนะครับ นี่ ฮะ ทดสอบเลยการใช้น้ำเปล่านะครับถ้าเกิดว่า น้ำดันนะฮะถ้าเกิดว่าน้ำดันนะฮะหรือว่ามีฟองอากาศมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเห็นไหม มันจะเห็นนี้นะครับ เช็คไม่ยากครับเช็คไม่ยากครับ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ถือว่าปกตินะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าความร้อนมันขึ้นนะฮะ ติดเครื่องไว้แป๊บเดียวยังไงก็ขึ้นนะฮะ แล้วรถที่ว่ารถถ้าเกิดว่ามันมี ความร้อนขึ้นนะฮะถ้าเกิดความร้อนขึ้นอ่ะวิ่งอยู่ประมาณสัก 5-6 โลเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ครับมันอันตรายมากครับ ยังไงก็ต้องเช็คดูดีๆนะครับเวลาซื้อรถยนต์มือสองครับ นี่สำคัญเลยนะครับ บางครั้งเนี่ยการ ตรวจสอบเบื้องต้นอย่างนี้นะฮะ แต่ถ้าให้ดีต้องไปลองขับดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยเครื่องเริ่มร้อนแล้วนะ เครื่องเริ่มร้อนแล้ว ถือว่าปกตินะ นี่ นี่คือการทดสอบรถนะครับว่า ถ้าเกิดว่ารถวาล์วนะครับวาล์วมีปัญหานะครับถ้าเกิดวาล์วมีปัญหา คือมันจะมีฟองอากาศขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถน้ำพวกน้ำดันนะครับถ้าเกิดว่าน้ำดันต่อให้เปิดยังไงครับเปิดทิ้งไว้ยังไงอ่ะน้ำยังไงก็ดันออกหมดนะครับ มันจะดันขึ้นหมดเลยครับเพราะว่าความร้อนมันขึ้นนะฮะ คือฝาจะโก่งครับถ้าเกิดว่าน้ำมันดันขึ้นนะฝามันโก่งนะฮะ ตัวพวกตรงนี้ฮะพวกซีลวาล์วตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะถ้าพูดถึงถ้าเกิดว่ารถมีปัญหานะครับ แต่คันนี้ถือว่าปกตินะ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะฮะคันนี้นะฮะ เนี่ยวิธีการตรวจสอบนะฮะวิธีการตรวจสอบรถโก่งนะฮะที่ว่าขับไปพอขับไปแล้วไม่มีแรงอัดนะครับ เนี่ย คือบางทีแล้วมันถ้าเกิดว่า ฝาโก่งนะฮะมันจะเหมือนแบบเป็นฟองใช่ปะเป็นฟองอากาศขึ้นนะบางครั้งมันก็สรุปไม่ได้นะว่าฝาโก่งนะฮะบางทีอาจจะเป็นที่ซีลวาล์วนะฮะ ปกตินะเห็นไหม ถือว่าโอเคนะฮะปกตินะฮะ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ ปกตินะฮะเห็นไหมครับ ในวิธีการเช็ครถนะฮะ เช็คไม่ยากนะครับผม คลิปนี้นะฮะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่า อยากสอนให้ทุกคนเวลาซื้อรถยนต์คนที่เป็นคอรถมือสองที่แบบเล่นรถประมาณหลักหมื่นนะฮะเล่นรถเก่านะครับ ถ้าเล่นรถเก่าต้องเช็คประมาณนี้นะครับก่อนที่จะซื้อรถนะครับถ้าเกิดว่าซื้อรถเก่าไปแล้วนะซื้อไปขับไปซ่อมไปมันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ เราจะตรวจสอบตรงหม้อน้ำนะครับ เนี่ย ถือว่าปกตินะคันนี้นะ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งก็ได้ถ้าพูดถึงนะถ้าอยากให้ชัวร์ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันดันขึ้นมาแสดงว่าฝาโก่งนะฮะ ส่วนมากรถที่ฝาโก่งมันจะมีปัญหากับรถที่ติดแก๊สนานๆใช้ระยะเวลานานๆนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ได้ค่อยได้เช็ครถนะครับไม่ค่อยได้เช็ครถเพราะว่าบางทีลืมเติมน้ำนะครับลืมเติมน้ำนี่สำคัญเลยฮะ ขับรถยนต์มือสองทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าจะรถใหม่รถเก่านะฮะอยากให้ทุกคนนะฮะ ตรวจสอบน้ำนะฮะว่าน้ำแห้งไหมนะครับตรวจสอบน้ำมันเครื่องนะฮะว่าน้ำมันเครื่องมันดำไหมนะครับ ตอนนี้เครื่องร้อนนะครับถือว่าไม่มีไอพ่นนะ น้ำมันก็ถือว่าปกตินะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้คือสั่นเนี่ยคือปกตินะ เพราะว่ามันสั่นจาก เครื่องจากตัวเนี้ย จริงๆเวลาซื้อรถนะฮะก็อยากให้สังเกตนะฮะพวกพัดลมนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะพัดลมถ้าเกิดว่าพัดลมไม่ทำงานนะฮะ มันก็จะทำให้เครื่องร้อนได้เหมือนกันฮะมันจะทำให้เครื่องฮีทเหมือนกันนะต้องพยายามเช็ครถนะฮะทุกครั้งเวลาเราขับนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ถือว่า วิธีการเช็ครถง่ายๆครับเช็ครถด้วยตัวเองฮะก่อนที่จะซื้อรถยนต์มือสองครับ โอเค ถือว่าปกตินะคันนี้เครื่องนิ่งนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ